A-Train คือตัวละครจากซีรีส์ The Boys ที่จะถือว่าเป็นตัวละคร ซึ่งปรากฏออกมามีบทบาทเด่นมากๆในช่วงแรก ผ่านการทำวีรกรรมสุดแสบแถมเขายังเป็นตัวแทนของการล้อเลียน The Flash ของ ดี ซี ในเชิงที่ว่าหากตัวละครที่มีพลังลักษณะนี้เป็นคนเลว มันจะออกมาเป็นยังไง นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวของ A-Train ว่าจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้บ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ชีวิตในวัยเด็ก แต่เดิมนั้นในวัยเด็ก A-Train จะมีชื่อจริงว่าเรจจี้แฟรงคลินและก็เหมือนกับเด็กทั่วไปก็คือพ่อแม่ของเขาเต็มใจที่จะให้วอตเข้ามาทดลองฉีดคอมพาวีให้กับลูกเพื่อลุ้นว่าพลังของเขาจะออกมาเป็นยังไงและจะใช้ในการค้าขายทางการตลาดได้หรือไม่ซึ่งแม้ว่าพลังสายความเร็วที่เรจจี้แฟรงคลินได้รับมาจะเป็นพลังที่หลายๆคนมักจะมีอยู่แล้วแต่พลังของเขาก็จะถือว่าเร็วเหนือเสียงจนทำให้ง่ายต่อการฝึกฝนสำหรับแซงหน้าคนอื่นๆไปได้อย่างไรก็ตามชีวิตในวัยเด็กของเรจจี้แฟรงคลินก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีนะเนื่องจากพ่อของเขาได้เสียชีวิตจากไปก่อนจนทำให้แม่ของเขาต้องรับจ็อบสองงานส่งผลให้คนที่ดูแลเขามากที่สุดก็จะเป็นพี่ชายอย่างนาธานแฟรงคลินที่ดูแลเขามาตลอดส่วนช่วงเวลาที่เขาได้รู้ว่าตัวเองมีพลังก็จะเป็นช่วงตอนสามขวบที่เรจีสามารถวิ่งหลบกระสุนปืนซึ่งพุ่งเข้ามาใส่บ้านของเขาได้แบบไม่รู้ตัวก่อนที่เขาจะค่อยๆพัฒนาความสามารถนี้ให้ควบคุมได้ผ่านการดูแลของพี่ชายที่เลือกจะเป็นเทรนเนอร์ฝึกส่วนตัวให้กับเขาในเวลาต่อมา
And my mom, she worked two jobs. So it was uh, my older brother, Nathan, who, who pretty much raised me up.
ชีวิตใน Teenage Kicks สำหรับ A-Train ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ใน The Seven เขาเองก็จะเลือกเข้าไปอยู่ในทีมเล็กๆของซุปวัยรุ่นอย่าง Teenage Kicks มาก่อนเพื่อออกไปทำภารกิจหน้าที่ปกป้องชาวเมืองจากอันตรายซึ่งในตอนนั้น A-Train ก็จะถือว่าได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนจริงๆไม่เหมือนกับการเข้ามาทำงานแบบจำอวดปลอมๆใน The Seven แต่อย่างใดแถมเขายังได้มีโอกาสรู้จักกับซุปสาวอย่างป๊อปคลอที่อยู่ในทีมเดียวกันกับเขาและมีโอกาสออกเดทจนพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมาจนถึงตอนที่ A-Train ได้มาอยู่ใน The Seven ด้วยรวมไปถึงการได้พบเจอกับตัวละครอย่าง Sister Sex แบบสั้นๆแต่ไม่ได้สนิทสนมหรือพูดคุยกันมากนักโดยหลังจากมาอยู่ในมหาวิทยาลัยกอนโดคินซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของเหล่าซุปแล้ว A-Train ก็ได้ฉายแววความเก่งออกมาเยอะมากๆจนกลายเป็นนักศึกษาที่จบออกมาด้วยเกียรติประวัติอันสวยงามในลำดับต้นๆนั่นจึงทำให้เขาถูกทางวอร์ทาบทามให้เข้ามาอยู่ใน The Seven ทันทีในช่วงปี สองพันสิบห้า เพื่อเข้ามาแทนที่ของซุปสายพลังความเร็วคนก่อนอย่างมิสเตอร์มาราธอนที่ลาออกจากทีมไปแล้วและนั่นก็ทำให้เรารู้ด้วยว่า The Seven จะมีธรรมเนียมในการคัดเลือกซุปสายความเร็วเข้ามาเสมอๆอีกด้วย เรื่องราวก่อนการตายของโรบินวอร์ดแม้ว่าการประมาทเลินเล่อและเมาสารเสพติดจนทำให้โรบินวอร์ดเสียชีวิตลงไปจะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะทำให้เราได้เห็นความเลวร้ายของ A-Train เป็นครั้งแรกๆแต่ในความเป็นจริงนั้นหากเราลองสังเกตถึงเนื้อหาในซีรีส์ไปจนถึงการบอกกล่าวออกมาจากแอชลีย์ดีๆเธอก็จะเคยพูดออกมาด้วยว่าจริงๆแล้ว A-Train เคยก่อเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนโรบิน สองถึงสาม ครั้งแล้วและมีการเข้าไปไกล่เกลี่ยเพื่อเคลียร์ปัญหาแบบนี้มาก่อนอีกด้วยเพียงแต่ข่าวจะถูกปิดเอาไว้เพียงเท่านั้นแต่มันก็จะแสดงให้เราได้เห็นว่านี่น่าจะเป็นช่วงที่ A-Train กลายเป็นคนนิสัยเสียและเลวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนื่องจากเขาแสดงออกมาแบบชัดเจนว่าไม่ได้สำนึกผิดต่อการตายของโรบินเลยซึ่งมันก็จะเป็นเพราะว่าเขาชินชากับการทำแบบนี้มาบ่อยแล้วแถมก็ยังรู้ด้วยว่าถ้าหากทำพลาดอีกเขาก็จะรอดตัวไปได้แบบชิวๆอย่างแน่นอนแถมสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือหลังจากที่เขาเข้าไปขอโทษฮิวี่แล้วในเวลาต่อมาเขาก็กลับไม่สามารถที่จะจำฮิวี่ได้แม้ว่าจะเดินสวนกันในเวลาหลังจากที่ได้เจอกันเพียงไม่นานก็ตาม
I can't stop. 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 I can't stop.
ประสบความสำเร็จทางการตลาดมากที่สุดแม้ว่าซุปทุกคนใน The Seven จะได้รับการทาบทามไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าและได้รับโอกาสในการเล่นโฆษณาทุกคนตามธรรมเนียมอยู่แล้วแต่สำหรับ A-Train เขาก็จะได้รับการสังเกตว่าเป็นคนที่ได้รับการเสนอให้เข้าไปแสดงโฆษณาและปรากฏออกมาตามบิลบอร์ดหรือ standing ทั่วเมืองมากที่สุดคนหนึ่งซึ่งเราจะเห็นได้ตลอดทั้งซีรีส์ไปจนถึงตอนที่ฮิวี่มีอาการหลอนหลังจากที่เพิ่งสูญเสียแฟนสาวอย่างโรบินไปเพราะไม่ว่าเขาจะเดินไปทางไหนเขาก็มักจะพบกับป้ายโฆษณาของ A-Train อยู่เสมอๆมันจึงชัดเจนแล้วว่า A-Train คือซุปที่สามารถถูกเอาไปใช้เป็นสินค้าทางการตลาดได้ง่ายมากที่สุดในทีมเนื่องจากคาแรคเตอร์ที่โฉบเฉี่ยวการเป็นคนที่ภายนอกดูสนุกสนานเข้าถึงง่ายและการที่เขาเป็นคนผิวดำมันก็ยังช่วยส่งเสริมแบรนด์ในเรื่องของการรณรงค์เพื่อความเท่าเทียมได้ง่ายอีกด้วยต่างจาก The Deep ที่ดูไม่ฉลาดและยากต่อการเอาไปโปรโมท Queen Maeve ที่ดูตึงเครียดเกินไปจนยากต่อการขายสินค้า Homelander ที่ไม่ค่อยจะเต็มใจมาเล่นโฆษณา Black Noir ที่ไม่พูดและยากต่อการวางภาพลักษณ์แถมการประสบความสำเร็จของ A-Train ก็ยังทำให้เขามีเบียร์ยี่ห้อของตัวเองชื่อ Speeding Bullet Ale พร้อมด้วยซีเรียลชื่อ Frosted A-Train ที่เราจะได้เห็นบรรดาตัวละครหลายๆตัวซื้อมาทานได้อยู่บ่อยๆ
We gotta listen to each other. A-Train's Turbo Rush Energy Drink.
ความสามารถอื่นๆแน่นอนว่านอกเหนือจากการเป็นซุปสายความเร็วแล้วนั้นการมีสถานะเป็นสินค้าของบอร์ดมันก็ถือว่าเป็นการบีบให้ซุปบางคนต้องหาความสามารถอื่นๆมาเป็นจุดเด่นในการพรีเซนต์ตัวเองด้วยซึ่งในรายของ A-Train ก็จะเป็นการที่เขาจะเลือกทำหน้าที่เป็นแรปเปอร์และคอยออกซิงเกิลมาแล้วในเพลงที่มีชื่อว่า Faster แถมยังมีมิวสิกวิดีโอเป็นสไตล์นีออนที่เน้นแสงไฟแบบจัดจ้านตามที่เขาชอบส่วนในเรื่องของการแสดงซึ่งเป็นข้อบังคับไกลๆของซุปทุกคนในอำนาจของวอร์ดนั้นก็ดูเหมือนว่าตัว A-Train จะไม่ค่อยพอใจเวลาที่ตัวเองต้องไปทำหน้าที่นี้สักเท่าไหร่เพราะเราจะสังเกตได้เลยว่าในตอนเข้าไปแสดงภาพยนตร์ดราม่าอย่าง Training A-Train กับนักแสดงอย่างวิลฟาเรลเขาก็จะทำหน้าไม่พอใจและดูเหมือนจะไม่อยากมาถ่ายทำส่วนอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาไม่ชอบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผลงานเรื่องนี้คือการล้อเลียนภาพยนตร์ในชีวิตจริงอย่าง The Blind Side ปี สอ พันเก้า ซึ่งจะเป็นการเชิดชูคนขาวที่เข้าไปช่วยเหลือคนดำให้ประสบความสำเร็จในวงการกีฬาและมันก็ยังเป็นการอ้างอิงไปถึงพี่ชายของเขาที่เคยเทรนการวิ่งให้กับเขามาก่อนอีกด้วย
Mary's always happy to have you at the table.
Nothing you say is gonna change my mind.
Damn it, Reggie.
ที่มาของชื่อ A-Train สำหรับเรื่องราวที่มาของชื่อ A-Train เหตุผลของมันก็จะถือว่ามีความคล้ายกับตัวละครอื่นๆในเรื่อง The Boys ที่ชื่อมักจะถูกตั้งตรงตัวกับพลังที่พวกเขามีแบบตรงๆ ต่างจาก Marvel หรือ ดี ซี ที่ส่วนใหญ่จะมีการใช้คำซึ่งมีนัยยะแฝงลงไปอีกขั้น โดยชื่อ A-Train จะมีแรงบันดาลใจมาจากการที่ผู้คนรู้สึกว่าเมื่อเวลาที่ตัวละครนี้ใช้ความเร็วเหนือมนุษย์เมื่อไหร่ พวกเขาก็จะสามารถได้ยินเสียงของกำแพงเสียงที่พังลงไปแล้วทำให้เกิดเสียงคล้ายกับรถไฟที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและผ่านตัวของพวกเขาไปเร็วมากๆคำว่า A-Train มันจึงคู่ควรและเหมาะกับตัวละครนี้มากที่สุด ซึ่งชื่อชื่อนี้ก็ว่ากันว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากบริษัทขนส่งด่วนในชื่อ เอ แปด Avenue Express ที่ได้รับความนิยมในนิวยอร์กจนผู้คนนั้นนิยมเรียกว่า A-Train แบบสั้นๆ อีกทั้งชื่อชื่อนี้ก็ยังเป็นชื่อของรถไฟที่มีอยู่จริงในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ชุดที่ได้รับการพัฒนามาแล้วสำหรับ A-Train ที่ถือว่าเป็นซุปสายความเร็ว แน่นอนว่าชุดของเขาก็จะต้องได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพที่สูงตามไปด้วยสำหรับเอาไปใช้งานในการทำงานจริงๆ หรือออกสื่อที่ต้องเน้นภาพลักษณ์ไปควบคู่กัน โดยชุดสีฟ้าที่มีเกราะอยู่ตรงหน้าอกของเขา ไปจนถึงกางเกงและรองเท้า ก็จะได้รับการพัฒนาจากวอร์ดให้สามารถทนทานความเร็วเหนือเสียงที่ตัวละครนี้มีได้ ซึ่งมันก็อาจจะมากพอที่ทำให้ชุดทนทานต่อการถูกโจมตีแบบไม่หนักมากนักไปในตัวด้วย แถมในครั้งหนึ่งเขาเองก็ยังเคยต้องทิ้งทีมสีฟ้าอันเป็นเอกลักษณ์ไปในตอนที่ทางวอร์ดพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับเขาด้วยการเปลี่ยนสีชุดเป็นการใช้สีสันสไตล์แอฟริกาเพื่อยกย่องชูโรงความเป็นแอฟริกันอเมริกันของตัวละครนี้แต่ท้ายสุดแล้วชุดชุดนั้นก็ได้ถูกทิ้งไปเนื่องจาก A-Train ไม่สามารถทนที่จะสวมมันได้อีกต่อไปผนวกกับหลังจากที่เขาได้หัวใจมาใหม่เขาเองก็ไม่ยอมที่จะอยู่ใต้คำสั่งของวอร์ดมากขนาดนั้นอีกต่อไปแล้วด้วยส่วนแว่นที่เขาสวมอยู่แทบจะตลอดเวลานั้นก็จะถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันดวงตาของเขาระหว่างการใช้ความเร็วเหนือเสียงซึ่งอาจจะอันตรายต่ออวัยวะที่บอบบางแบบตาอีกด้วย
Set, go. Nope. You're off, bro.
ขอบเขตพลังความเร็วสำหรับพลังความเร็วของ A-Train ขอบเขตของมันก็จะถูกระบุเอาไว้เบื้องต้นว่าเขานั้นจะสามารถวิ่งได้เร็วกว่าเสียงอย่างความเร็ว เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันก็มากพอต่อการใช้ในการวิ่งหลบกระสุนได้แทบจะทุกชนิดแถมในระหว่างการแข่งขันกับช็อคเวฟเพื่อชิงตำแหน่งชายที่เร็วที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ผู้ประกาศก็ยังระบุว่า A-Train เคยสามารถเข้าถึงความเร็วเกิน หนึ่งพัน ไมล์ต่อชั่วโมงหรือราวๆ หนึ่งพันห หกร้อยเก้าจุดสามสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาได้แล้วอีกด้วยแม้ว่าในวันนั้นเองเขาจะทำความเร็วได้เพียง สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรต่อวินาทีหลังจากฉีดคอมพาวีเข้าไปส่วนความเร็วของเขาที่พอจะอธิบายออกมาได้เพิ่มก็จะเป็นการยกตัวอย่างออกมาง่ายๆอย่างการที่บูเชอร์เคยอธิบายว่าตัวละครนี้สามารถวิ่งรอบแมนฮัตตันในสวนทั้งหมดได้ภายใน สามสิบ วินาทีแต่ถ้าจะวิ่งไปรอบนิวยอร์กแบบทั่วๆก็จะใช้เวลาแค่ สาม นาทีเท่านั้นส่วนความสามารถในการเดินทางไปประเทศอื่นๆนี่ก็จะถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆของเขาเลยเพราะเขาจะสามารถวิ่งบนน้ำได้จนเคยเดินทางไปยังฮาวาน่าประเทศคิวบามาแล้วนั่นจึงทำให้การเดินทางข้ามโลกของเขาไม่ใช่เรื่องยากมากนักและทำได้ง่ายๆไม่แพ้โฮมแลนเดอร์เลยส่วนในเรื่องของมุมมองตอนใช้พลังนั้นหาก A-Train ยังคงควบคุมความเร็วอยู่ในระยะที่พอดีเขาก็จะสามารถมองเห็นทุกๆสิ่งรอบตัวในสภาพที่ทุกอย่างนิ่งคล้ายๆกับความเร็วของ Quicksilver ฉบับ X-Men ของ Fox ทำทุกอย่างเพื่อ The Seven สำหรับเนื้อหาที่ถูกนำเสนอออกมาในซีซั่นที่หนึ่งไปจนถึงช่วงหลังจากนั้นแล้วมันก็จะชัดเจนว่า A-Train จะถือเป็นคนที่เคยหมกมุ่นกับพลังความเร็วและตำแหน่งของเขาใน The Seven เอามากๆซึ่งสาเหตุที่เขาแอบลักลอบไปซื้อคอมพาววิงมาใช้เพื่อทำให้ตัวเองตื่นตัวและฟิตอยู่ตลอดก็จะมาจากการที่เขาไม่อยากเสียตำแหน่งชายที่เร็วที่สุดในโลกลงไปเพราะถ้าหากเขาไม่เร็วพอจนเอาชนะซุปคนอื่นๆที่มีพลังในสายนี้ได้มันก็จะหมายความว่าเขาอาจจะเสียตำแหน่งใน The Seven ลงไปด้วยและมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถยอมรับได้อย่างแน่นอนเพราะกว่าที่ตัว A-Train จะฝ่าฟันอุปสรรคและเอาชนะความจนในวัยเด็กมาจนถึงจุดสูงสุดนี้ได้มันก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่นิดตัวละครนี้จึงหลงผิดคิดว่าอำนาจในทีมดังกล่าวคือสิ่งที่เขาจะเสียมันไปไม่ได้แบบไม่รู้ตัวแต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปนานมากขึ้น A-Train ก็กลับได้รู้ว่าจริงๆแล้วอำนาจและชื่อเสียงที่เขามีอยู่มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาต้องการเลยแม้แต่นิดกลับกันสิ่งที่เขาอยากเป็นมันก็เป็นเพียงแค่การได้เป็นฮีโร่จริงๆที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนซึ่งเดือดร้อนและได้รับสายตาจากคนทั่วไปรวมไปถึงครอบครัวที่มองเขาอย่างปลาบปลื้มก็เพียงเท่านั้น
What did you say to me? I'm sorry. Shit. I'm so sorry. I, I didn't mean it.
จุดอ่อนเกี่ยวกับพลังที่น่าเป็นห่วงสำหรับ A-Train ตัวของเขาเองก็จะถือว่ามีจุดอ่อนเกี่ยวกับพลังที่เสียเปรียบกว่าซุปหลายๆคนเป็นอย่างมากเนื่องจากหากตัวเขาเองมีอายุที่เพิ่มขึ้นมากไปเท่าไหร่ความเร็วของเขาก็จะค่อยๆตกลงตามอายุไปด้วยและไม่สามารถกลับไปเร็วเท่ากับตอนที่ฟิตสุดในช่วง ยี่สิบ ต้นๆได้แต่อย่างใดซึ่งนี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหลงผิดเข้าไปอัพคอมพาววีแบบลับๆคนเดียวโดยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเป็นอย่างมากเพราะคอมพาววีจะทำให้คนที่เสพมันเข้าไปเกินขนาดได้รับผลข้างเคียงตามมาทุกๆคนอย่างแน่นอนซึ่งผลกระทบที่ A-Train ได้รับมาก็จะเป็นอาการเกี่ยวกับหัวใจที่ทำให้เขาเกือบจะเสียชีวิตมาแล้วแค่นั้นยังไม่พออีกหนึ่งจุดอ่อนของตัวละครนี้ก็จะยังมีการล้อเลียนตัวละคร The Flash จากทาง ดี ซี อีกด้วยอย่างที่มีการระบุว่า A-Train จะต้องการพลังงาน สามพัน แคลอรี่ต่อชั่วโมงและมากกว่า สามหมื่น แคลอรี่ต่อวันเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการวิ่งและเผาผลาญมันจึงทำให้ซุปคนนี้จะต้องการพลังงาน ราวๆ สามหมื่น แคลอรี่ต่อวัน นั่นจึงทำให้ A-Train ต้องพยายามไปหาของกินมายัดเข้าไปในท้องอยู่ตลอด หากวันไหนมีการใช้พลังเยอะ เพียงแต่ซีรีส์จะไม่ได้นำเสนอออกมาเพียงเท่านั้น แต่ถ้าหากเขาหยุดวิ่งและกินอย่างเดียว น้ำหนักของเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเร็วเท่ากับคนทั่วไปอีกด้วย ส่วนเรื่องของพลังความเร็วนั้น มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวละครนี้จะสามารถควบคุมทิศทางการวิ่งของตัวเองได้เสถียรแต่อย่างใด เพราะถ้าหากเขาวิ่งเร็วเกินขีดจำกัด เขาก็จะไม่สามารถควบคุมโมเมนตัมของทิศทางได้ มันจึงส่งผลให้ซุปคนนี้เคยพลาดท่าสังหารโรบินวอร์ดแฟนสาวของฮิวอี้มาแล้วแบบไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่หนักที่สุดของ A-Train ก็คงจะหนีไม่พ้นความทนทานของร่างกาย ที่แม้ว่าจะเยอะกว่ามนุษย์ แต่ก็จะถือว่าอยู่ในระดับล่างสุดของสเปกตรัมซุปนั่นจึงหมายความว่าถ้าหากมีมนุษย์ตั้งใจโจมตีเขาดีๆ เขาก็จะได้รับบาดเจ็บหนักกลับมาอย่างแน่นอน หรือถ้าซุปแบบคิมิโกะโจมตี เธอก็จะถือว่าเคยได้หักขาของเขาข้างหนึ่งมาแล้วอีกด้วย เพียงแต่ A-Train จะใช้เวลาในการพักฟื้นแค่ราวๆหกสัปดาห์เท่านั้น โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของ A-Train ที่ต้องบอกเลยว่าแม้ตัวละครนี้จะเคยทำเรื่องไม่ดีมาก่อน แต่เมื่อลองวิเคราะห์ลงไปในจิตใจของเขาดูแล้ว เขาเองก็จะถือว่าเป็นคนที่น่าเห็นใจไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับ A-Train นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ